ท่านร้อยโทศักดามากดี ท่านได้เข้ารับการศึกษาต่อที่โรงเรียนนายสิบทหารบกค่ายธนรัตน์ศูนย์การทหารราบอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ท่านได้จบการศึกษาและได้เข้ารับราชการแต่งตั้งยศเป็นสิบเอกรับราชการครั้งแรกที่กรมนักเรียน นักเรียนนายสิบ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ค่ายพหลโยธินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ท่านได้ย้ายมารับราชการที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่หก ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่บันทึกส่วนยิงกองร้อยกองบังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่หก และได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการตามลำดับดังนี้ เป็นจ่าสิบตรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในตำแหน่งนายสิบประสานการยิงหมู่ยิงสนับสนุนกองร้อยกองบังคับการและบริการกองพันทหารปืนใหญ่ที่หกกรมทหารปืนใหญ่ที่หก เป็นจ่าสิบโทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในตำแหน่งเดิม เป็นจ่าสิบเอกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งเดิม ต่อมาท่านได้มีความวิริยะอุตสาหะ ภาคเพียรพัฒนาตัวเองได้ ทำการสอบเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตร เป็นร้อยตรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในตำแหน่งผู้ตรวจการทางอากาศกองร้อยกองบังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่หกกองทหารปืนใหญ่ที่หก เป็นร้อยโทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในตำแหน่งผู้ตรวจการทางอากาศกองร้อยกองบังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่หกกองทหารปืนใหญ่ที่หก จากนั้นท่านได้ขอเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
คือพ่อคน คือคนดี คือที่รัก คือทหารผู้พิทักษ์ รักศักดิ์ศรี คือหมวดโต ร้อยโทศักดามากดี คือคนที่ เพื่อนที่รัก ร่วมพัก
เชิดชูเกียรตินำโดยท่านพันตรีจำลองคำวงศ์ ได้เข้าประจำที่และดำเนินพิธีการต่อไปขอเรียนเชิญครับ
เกิดเป็นชายชาติทหารพัน นักรบ ยอมพื้นดินกลบไม่ยอมสยบให้ข้าศึก จะยัดยืนปกป้องพื้นแผ่นดิน นี้ ใครรุกรานใครย่ำยีสู้ไม่หวั่น ชาติเหนือสิ่งอื่นใด กษัตริย์ไทยเหนือหัว สละชีวิต ให้หมดทั้งตัวและหัวใจ เป็นนักร้องคือนักรักอาจคนละเส้นทาง แต่สำนึก ในจิตใจยัง อยากตอบแทนแผ่นดิน มีอยู่มีกินเป็นสุขสบายแต่ใจ เหมือนเป็นหนี้ จึงแต่งเพลงนี้เพื่อมอบแด่เธอผู้กล้า เพื่อนอยู่แนวหน้าเรารู้ว่าลำบากแค่ไหน
ทำความเคารพอดีตนักรบกล้าผู้วายชน ลงหน้าเปลี่ยน มือลง
เรียน พลโทดรยงยุทธสอนไม้ อดีตรองจเรสำนักงานสำนักปฏิบัติภารกิจ รักษาความมั่นคงภายในกองทัพบก รองจเรกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ราชอาณาจักร ก่อน ที่ท่านและผู้มีเกียรติที่เคารพ ก่อนที่จะก่อพิธีฌาปนกิจประชุมเพลิงศพของ ทหารผ่านศึกนอกประจำการ ร้อยโทศักดามากมี เพื่อเป็นการสดุดี วีรกรรม และเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก กระผม พันตรีจำลองคำวงศ์ ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกนอกประจำการจังหวัดอุบลราชธานี ขอกล่าวสดุดีเชิดชูเกียรติของ ทหารผ่านศึกผู้วายชนดังต่อไปนี้ ท่านประธานและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ทหารผ่านศึกนอกประจำการ ร้อยโทศักดามากมี ขณะที่ท่านได้ออกรับราชการทหารอยู่นั้น ได้ออกไปปฏิบัติราชการสนามในการป้องกันประเทศในบริเวณพื้นที่ เขตรับผิดชอบของกองทัพภาคที่สอง ตามคำสั่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง ในขณะที่ออกปฏิบัติราชการสนามในการป้องกันประเทศนั้น ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง อดทน กล้าหาญและเสียสละเป็นอย่างยิ่ง จนได้รับพระราชทานเหรียญราชการชายแดน เหรียญพิทักษ์เสรีชน และได้รับบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่สาม เลขที่ หนึ่งห้าศูนย์สองสองศูนย์เก้า ลงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทหารผ่านศึก เป็นผู้ที่มีเกียรติ เพราะได้เสียสละประโยชน์ส่วนตัว แม้กระทั่งเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อความสงบสุขของประเทศชาติ ดังพระบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ซึ่งได้พระราชทานให้ทหารผ่านศึกไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หน้าพระตำหนักจิตรลดาละโหฐานความว่า เกิดเป็นชายหนใดล้วนตายดับ ยามถึงคาลาลับกลับสู่สวง ชายชาติสิงห์ไม่วิงว่ายกล่าวหลายดวง ไม่เคยหวงชีวาวายพร้อมกายพลีเป็นทหารของชาติศาสตร์กษัตริย์ ก็ยอมตัดเป็นตายไว้ภายหลัง เกียรติขจรศักดิ์ขจายแม้วายวางคนรุ่นหลังยังเทิดทูนตระกูลกู้
คำว่ารั้วของชาติฟังแล้วกำแพงอันยิ่งใหญ่ อดีตนักรบไทยปกป้องมาแล้วยาวนาน เป็นกำแพงเขตป้องกันศัตรูรุกราน ปกป้องมาถึงลูกหลาน ผลงานบรรพบุรุษไทย ประวัติศาสตร์นักรบกล้าประกาศเอาไว้ บรรพบุรุษของไทยแลกเอาไว้ด้วยเลือดทั้งน้ำตา สูญเสียคนดี ปีกายหลายท่านานมา หวนคิดสักนิดเถอะนาอย่าให้ตราหน้าว่าเนรคุณ ขอเชิดชูเกียรตินักรบกล้าทหารผ่านศึก เพราะมีจิตสำนึกรักบ้านเกิดและแผ่นดินไทย ต้องการความสุข มีครอบครัวเหมือนดังใครๆ เป็นหน้าที่ต้องไป รับใช้ชาติเพื่อบ้านเกิดเมืองนอน ขอเชิดชูเกียรตินักรบกล้าทหารผ่านศึก ฟ้าสูงน้ำลึกแผ่นดินภูเขากว้างใหญ่ ไม่อาจเปรียบปานทหารผ่านศึกนักรบของไทย บรรพบุรุษสร้างไว้จารึกในใจ นักรบไทยทุกคน ขอเชิดชูเกียรตินักรบกล้าทหารผ่านศึก เพราะมีจิตสำนึกรักบ้านเกิดและแผ่นดินไทย ต้องการความสุข มีครอบครัวเหมือนดังใครๆ เป็นหน้าที่ต้องไป รับใช้ชาติเพื่อบ้านเกิดเมืองนอน ขอเชิดชูเกียรตินักรบกล้าทหารผ่านศึก ฟ้าสูงน้ำลึกแผ่นดินภูเขากว้างใหญ่ ไม่อาจเปรียบปานทหารผ่านศึกนักรบของไทย บรรพบุรุษสร้างไว้จารึกในใจ นักรบไทยทุกคน